สวัสดีครับ เอ เอส Play นะครับนำทุกท่านมาที่สนามกีฬาห้วยม้าจังหวัดแพร่นะครับชมเกมแข่งขันฟุตบอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม นะครับนัดที่ สามสิบ แพร่ยูไนเต็ดพบกับเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ในส่วนการบรรยายมีคุณ เจษฎาพรศรีสงฆ์และผมอนักรุ่งวาวรับหน้าที่ผู้บรรยายครับ เกมเริ่มครับที่สนามกีฬาห้วยม้าแพร่ยูไนเต็ดในชุดเสื้อสีแดงเขียวนะครับจะได้เริ่มเก็บก่อนบุกจากขวาไปซ้ายโตโต้ สุภวิทย์เปิดมาเอาสกัดลูกนี้บอลพลิกเหลี่ยมชนคานโอ้โห
โอ้ดูการเปิดเขาจากด้านข้างนะครับนี่ครับเปิดไป คือสกัดเนี่ยมาถูกที่เลยครับแต่บอลมันไป ปลิ้นหลังเท้าครับ
มงคล เล่นกับโตโต้ครับโตโต้หลุดเข้าไปแหวกมาแล้วซัดลูกนี้โอ้โหหลุดกรอบ
โอ้โห โอ้โหไม่ได้ประตูขึ้นนำเฉยเลยครับโอ้โหเดี๋ยวดูครับจังหวะตั้งแต่ลูกทุ่มนะครับแล้วดูการเล่นสองคนครับมงคลเนี่ยครับหลอกว่าจะเปิดไกลครับให้ตรงนั้นแล้วก็ดูครับหลบไปได้ยิงน่าจะไม่เต็มหลังเท้าครับบอลออกไปเองเลย
จังหวะยิงเนี่ยเหมือนมีวรุษเข้ามาทำลายจังหวะด้วยนะครับทำให้ซัดไม่ถนัดเท่าไหร่ เดชาเปิดเสาแรกมงเช็ดมาแล้วซ้ำอีกทีโอ้ต้องมงทิ้งออกไปครับ มงคล โอ้ยมงคล
โอ้ย
เอ่ออาจจะไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าโอ้โหผู้ตัดสินก็ต้องแจกเลยครับสองครั้งแล้วครับจังๆแบบนี้
ดูครับเนี่ยครับ ยังดีที่สูงไม่ถึงใบหน้าครับ โดนบริเวณแถว นี่แหละครับอกไปเลยครับ
ไทยอนูเคทิ้งมาอ้าวเคลียร์แมทด้วยครับแต่ว่าโอ้ยแล้วพลวิทย์
โอ้ย
ใบอะไรครับ
คือต้องดูว่าเป็นตัวสุดท้ายหรือเปล่าด้วยนะครับคือฟาวฟาวแน่ครับ แล้วผู้ตัดสิน เอาละครับเดี๋ยวก่อนจะดูใบอะไรมาดูอาการก่อนนะครับเพราะว่ามี ปะทะกันที่บริเวณศีรษะด้วยนะครับ
กระเป๋าหลังนะครับแต่ว่าโอ้ยใบแดงครับ
อ่า ดูจังหวะการถึกบอลช้ากว่านี้โอ้โห้
โอ ย
คือเตะบอลเต็มๆเลยครับแต่มันไม่โดนบอลมาโดนหน้าครับ อือหือ
มารุต มาที่ณัฐพล ณัฐพลซัดเลยครับลูกนี้เอ้าปัดไปเกือบไม่ดี อย่างดีที่ซ้ำไม่ได้
อีกครั้งหนึ่งครับที่พาบอลบุกขึ้นไปและคราวนี้ได้จบด้วยการยิงครับณัฐพลเปี่ยมพายปั่นอุกิจปัดมาหูยังโชคดีครับคือบอลมันตกตรงนั้นนี่แล้วมันอยู่ระหว่างแนวรับพอดีครับ
ดักเล่นได้ก่อนครับสุภวิทย์ จัดชิ่งลูกนี้วราดรเข้าถึงตัวแล้ว
อือหื อ
ลอยเลยครับ
โอ้โหแล้วเข้าดูครับจังหวะการเข้าถึงลูกนี้ครับอือหือ
ธนันดรนะครับที่โดนบวกเข้าไป กฤษณะให้มาถึงสุภวิทย์ มงคลโอ้เข้าลูกนี้ทั้งบอลทั้งคน
อืมแล้ว แล้วมงคลเนี่ยมีเหลืองติดตัวแล้วนะครับเจ็บอยู่ทั้งคู่นะครับดูจังหวะภาพรีเพย์ครับเนี่ยครับโอ้โห
อืม
คือมันโดนบอลมันก็โดนครับแต่มันก็ไม่พ้นที่จะโดนคนด้วยครับ
มากันสามคนครับอิโตะแทงมามารันยาว กวดมาทันครับมีกฤษณะมาชะลอไว้ มารันยาวแตะเล่นเองกลับมาธีรยุทธ์เข้าขวาแล้วปั่นลูกนี้เบาครับเข้ามือบัญชาเหมือนเดิม
แต่จังหวะการเข้าทำนี่ ดูแล้วได้น้ำได้เนื้อมากกว่าครับอีกครั้งหนึ่งของธีรยุทธ์ครับโอกาสยิงครั้งที่สามของเจ้าตัวครับ
ให้โตโต้ครับโตโต้ดวลกลับมาแล้วซิวากระแทกไปอยู่โตโต้หลุดมาแล้วจะยิงเองครับโอ้โห ตรงนั้นเพื่อนขออยู่ไม่ให้
โอ้โหคือโตโต้นี่พยายามจะบอกว่ามันต้องยิงครับ
อิโตะได้บอล อิโตะสับแล้วเลือกกลับมาที่ทัชนนท์เปิดยัดมาเอาสกัดไม่ดี ยังดีที่น้ำหนักนะมันเบาครับ ให้มาอะไรครับลงมาได้บอลแล้วโอมอกบาจาก ไม่ถึงโตโต้ครับ ช่องน่ะดีแล้วนะครับแต่น้ำหนักขาดไปนิดเดียว
โอ้จังหวะทะลุเกมรับมาดูครับโอมอกบา พลิกนิดเดียวครับจ่าย คือตรงนั้นเนี่ย
ทัชนนท์กลับมาเดชาถึงเส้นหลังตบกลับมาแล้วถึงบอลล้มลงไปผู้ตัดสินเฉยครับ
ศีรษะของ ฮอกยูนูครับเดี๋ยวดูลูกนี้ก่อนครับจังหวะสุดท้าย มันเร็วพอสมควรครับอนุสรณ์เข้ามา จากด้านหลังพอดี มุมแบบนี้มัน อืมก็
แต่เหมือนว่ามารันยาวก็ นพวิทย์พลิกได้ครับนพวิทย์โอ้โหทางหน้าสีเหลืองเต็มไปหมดต้องฝากมามารันยาวมารันยาวเข้าขวาชิงกับนพวิทย์กลับมามารันยาวพามาเองแล้วหักกลับไปโอ้โหต้องตบทิ้งออกไปครับ โอ้เกือบมุดหายเหมือนกันครับโรดิโก้มารันยาว
เลือกยิงตวัดกลับมาเลยครับดูครับใช้ความความสามารถเฉพาะตัวครับหลบมาทีละคนสองคนครับพื้นที่มันมีน้อยเนี่ยครับแล้วหลบมาตรงนี้ สุดท้ายไม่มีใครอยู่โอ้โหยิงเข้ากรอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ประตูถ้าออกทีมไหนนี่มีสิทธิ์เป็นประตูชัยได้เลย นพวิทย์ เปิดมาได้โค้งลูกเดียวเสาครับโอ้โหมาลอนซิลวา
โอ้โห โอ้โหแล้วเติมมาไม่ยอมลงเหมือนเดิมครับมาโลซินวา
ชาเนี่ยน่าจะหมดสิทธิ์แล้วด้วยนะครับจังหวะเมื่อสักครู่
ดูครับจังหวะที่นพวิทย์ครับ เนี่ยครับมาแล้วตรงนั้นโอ้โหอยู่คนเดียวครับสามเซนเตอร์อยู่ครบโอ้โหแต่มันพอเหมาะพอเจาะเหลือเกินครับก้มลงมาแล้ว อาจจะหม่งยากหน่อยครับ
แต่ว่าแพร่ได้อยู่ครับจังหวะนี้ เปิดโอ้โหยิงยัดเลยครับจังหวะของนภัทรวัฒน์แต่ว่าไม่ตรงกรอบ
ดูครับจังหวะที่ขึ้นเกมมาจากซ้ายมาขวาเลยนะครับนภัทรวัฒน์ส่องด้วยขวาลูกนี้ก็
ฝากมาที่สุภวิทย์ แล้วอ้อมไปแล้วนะครับบอลมาที่พลธกร พลธกรตักมาไม่มองไม่ถึงแล้วซัดลูกนี้เฉียวเสาครับโอ้โหไม่จับเลยมารุตบุตรรัก
โอ้โห ล้มลงไปแล้วครับดูลูกนี้ก่อนครับ จังหวะสุดท้ายเปิดมาเนี่ยครับปายอนูเลยไปแล้วครับโอ้โหแต่มารุต สับด้วยซ้ายถนัดด้วยนะครับแต่มันเหมือนโดนไม่เต็มเท้าเท่าไหร่ครับปิ้นออกสายก้อยออกไปเนี่ยครับมันโดนเฉือนๆครับ
ทิ้งมาที่ทาคุอิโตะ อิโตะต้องจัดฟันวิ่งแล้วนะครับเข้าสู่ช่วงทดเวลาแล้วมาถึงมารันยาวมารันยาวแตะยาวครับแล้วติดบัญชา
ช็อตนี้นี่บัญชาอีกครั้งหนึ่งครับช่วย เซฟไว้ได้ครับ ดูจังหวะสุดเอื้อมลูกนี้ครับเนี่ยทาคุอิโตะให้มาครับแล้วหลุดมาเลยครับด้านในมีอยู่แต่บอลจังหวะแรกจับแล้วยาวเกินไปครับพอสุดท้ายต้องเหยียดครับ พอเหยียดก็ไปโดนปั๊มบอลกับทางบัญชาครับ
ณัฐพงศ์ครับหนุนกลับไปแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับที่สนามห้วยม้าแพร่ยูไนเต็ดเสมอกับเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ หมดเวลาสำหรับการถ่ายทอดสดแล้วนะครับคุณเจษฎาศรีสงฆ์ผมอนักรุ่งวารวมถึงทีมงาน เอ เอส Play ทุกท่านต้องขอลาท่านผู้ชมกันไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ